สวัสดีเจ้า สวัสดีนะเจ้านี่กับป้ากับเฮาแหมตามเคยนะเจ้า Doctor Green สำหรับวันนี้นะเจ้าเดียวก็จะมาแนะนำนะเจ้าเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะเจ้า ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะเจ้า VWI ห้าร้อย ก็จะเป็นรุ่นสำหรับแอร์นะเจ้าสำหรับไข่ในตอนนี้เนาะตีป้าปัญหาบ่ว่าจะเป็นไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชากนะเจ้าเนี่ยคือเปิดแอร์บ่ได้เลยนะเจ้าหรือว่าเปิดได้แล้วก็มีแต่ลมฮ้อนออกมานะเจ้าแอร์บ่เย็นนะเจ้าแถมค่าไฟที่บ้านเนี่ยขึ้นแถมต่างหากนะเจ้าต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Doctor Green นะเจ้าหลายคนเนี่ยอาจจะยังบ่ฮู้นะเจ้าว่ามีตั๋วที่จะช่วยแก้ไขปัญหานี้แล้วนะเจ้า หรือบางคนอาจจะบอกว่าฮ้องบ่เหมือนกันนะเจ้าแต่จริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกันนะเจ้าเปิ่นเอ่อบางคนเนี่ยเปิ่นก็ฮ้องว่าเอ่อ stabilizer นะเจ้า แอล วี เอส แอล วี อาร์ นะเจ้าหม้อดึงไฟหม้อเพิ่มไฟนะเจ้าหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านะเจ้าซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันหมดเลยเนาะถ้าเกิดไขป้าปัญหานี่อยู่นะเจ้าแล้วก็มีคนหลายคนเนี่ยแนะนำมานะเจ้าแต่ว่าบอกบ่เหมือนกันสักจือเลยนะเจ้าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเจ้าว่าคือตัวเดียวกันนะเจ้าหรือจะทักมาสอบถามกับทาง Doctor Green ก็ได้เจ้า ซึ่งตัวนี้นะเจ้าก็จะสามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะเจ้ารองรับกระแสได้ถึง สิบห้า แอมป์นะเจ้าที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าเฮาก็บ่ต้องไปนั่งเลือกโหลดนะเจ้าเลือกรีเลย์ตั้งค่านะเจ้าให้มันเสียเวลาเนาะอันนี้ถ้าเกิดเฮาแบบทำการติดตั้งเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะเจ้าสามารถที่จะติดตั้งแบบข้างๆกับแอร์เลยก็ได้นะเจ้าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะบ่มีเสียงแบบรบกวนใจเนาะมาให้เฮาแบบรำคาญนะเจ้านอกจากนี้ตัวนี้เนี่ยก็ยังทำงานโดยรีเลย์นะเจ้าปรับไฟไวแล้วก็เพิ่มไฟเร็วนะเจ้าบ่ต้องห่วงเนาะว่าเอ่อเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยจะมีปัญหานะเจ้าถ้าเกิดทำการติดตั้งตัวนี้ไปได้แล้วแอร์เนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะใช้งานได้อย่างปกติแล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นนะเจ้า เขาก็มีเป็นพวกรีวิวต่างๆนะเจ้าจากเอ่อต่างจังหวัดเนาะที่ส่งเข้ามาหรือว่าทางภาคอื่นๆนะเจ้าที่ใจเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติสำหรับแอร์ตัวนี้อยู่นะเจ้าก็จะดูได้ตามรูปนี่เลยเนาะรองรับแอร์ได้ถึง สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะเจ้าตัวนี้ถ้าเกิดไขป้าปัญหานี้อยู่ต้องมีเป็นหม้อเพิ่มไฟของ Doctor Green นะเจ้าใครที่สนใจอยากจะสั่งแล้วก็อยากจะซื้อนะเจ้าสามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางบ่ว่าจะเป็นเอ่อ Lazada นะเจ้า Shopee เนาะอันนี้ก็สามารถที่สั่งซื้อได้เลยก็มีโค้ดคูปองส่วนลดจัดหนักนะเจ้าสามารถที่จะเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะเจ้าหรือจะ add ไลน์ Doctor Green มาก็ได้ ไอ ดี ไลน์เนี่ยก็จะเป็น S I D R G R E E N นะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ V-Guard VWI ห้าร้อย ไว้ด้วยนะเจ้าขอบคุณเจ้า